สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ เอ เอส เอ็ม อาร์ เราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ ขนมกันเออ ฉีกหลังจากนั้นก็ อ๋อโอเค ไม่ใช่โว้ยไม่ใช่รายการ เอ เอส เอ็ม อาร์ เราอยู่ในแมปของ นี่มินิเกมปรากฏ ตัวเชี่ยอะไรนะ ตัวเชี่ยอะไรนะ เดินมา เจอตัวนั้นเดินมามึงตัวอะไร แล้วเปิดตัวละครใหม่เนาะอันนี้คือน้องผมเองเนาะ น้องผมพูดได้แหละ ไหนแนะนำตัวสิโอ้ยเด็กแว้นโอ้ โอ้เลิกเหยียบหัวฉันได้แล้วโอ้ รายการนี้เราจะแนะนำตัวให้ไอเด็กเปรตนี่กันตัวละครใหม่ แนะนำสิ
ชื่อหนูชื่อออมสิน แล้วหนูจะมาเล่นเกมแบบนี้หัวกับพี่อ๋อง
มาโอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะผมชื่อต๋องนะ อ่ะมาไปเล่นกัน เชี่ยอะไรเนี่ย นี่หัว โอ้ยอ้อ พ่อมึงตาย เล่น ตื้อดื้อไอเตี้ยจะไปไหน
มันหนี ก็หนีอยู่
โอ้ โอ้ เหมือนว่าแบบนี้มันจะสามารถเลือกเลือกท่าเต้นได้ด้วยปะ เออนี่ไงเลือกท่าเต้นได้ด้วยเว้ย อันนี้ท่าเกวง นี่ต้องใช้ท่านี้ ที่มันจะไม่สามารถทำเหี้ยอะไรได้เลย คำแนะนำก็คือให้ใช้ท่าเนี้ย ซอมบี้เนี่ย ไป Dream โอ้ยโอ้ยอีกแล้วเหรอกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย อีเปรต ถ้างั้นเต้นโรลเลอร์สเก็ตไป ตื้อดื้อดื้อจะว่าไปไอ้น้องเปรตฉันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ออม
มารอที่เส้น มารอที่จุดแดงๆ ตอนนี้มีพวกหัวเต็มเลย
โอ้โอ้โอ้เต็มเลยเอ้ย ทำไมหัวตัวนั้นมันมีชื่ออะ สวัสดี ตึ๊ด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 ไปเล่นกัน แม่งในแบบนี้แม่งเพลงเป็นเพลงอิงแซนด้วยนะ ไปกัน มาเร็วอ่ะ
ตาย
อีเตี้ยอีหน้าทีโพสเอ้ย โอ้ยผี สามร้อยกระโดดหกสิบองศาฟุบ แน่นอนว่ากูมาผิดทางกูต้องเลี้ยว อืม อืม ฉันมาที่ checkpoint ละ จะว่าไปอีเตี้ยมันอยู่ไหนเนี่ย มันมันจะไม่มาแล้วนะ อ้าอ้า กูยังไม่ได้อะไรเลย ไปต่อ Dream ตื่นดื้อดื้อโอ้ยอีกแล้วเหรอ โอเค อุ้ย โอเคเจอละ ไอเตี้ยมอยู่ไหนวะ เชี่ยอะไรเนี่ย ไอเตี้ย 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 เหมือนไอเตี้ยจะไม่ได้อยู่แมปเดียวกันแฮะ
อืม
ฉันว่านะไอเตี้ยมันน่าจะ เข้าประตูก่อนกูแล้วกะเข้าประตูเสร็จก็น่าจะหนีไปเลยแหละ ไปเลยเนาะ โอ้สัตว์ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
แป๊บนึง แป๊บนึงบัก
ไอเตี้ยมันบักอ้อ เฮ้ยนิว เข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี หนีไม่ได้ สัตว์ สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่กับเกมของ พิซซ่า ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบกินอาหารแบบพวกพิซซ่าจังฟงจังฟูอะไรอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาทำงานที่ร้านพิซซ่ากัน แต่ว่าไปไอเตี้ยมอยู่ไหน ไอเตี้ย
สวัสดี
โอ้ไอเปรต วันนี้เราจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าของใครเติมไม่เติมกัน เฮ้ย หรือที่เราจะเข้าสู่บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านสิร้านอาหารหลังเราเข้าตู้เสื้อผ้าปุ๊บเราจะรู้ว่า มันเป็นชุดที่กูเอาไว้อยู่แล้ว ไอเตี้ย
หืม
แสดงความบริสุทธิ์ใจสิแกมีชุดจริงไหม หูกระต่ายดูไม่ใช่กับแกเลยนะ
ชอบกระต่าย อุ้ยไปแล้ว
ก็คงจะจำได้จากคลิปที่แล้วเนาะ
ไปไหนแล้ว
ไอเตี้ยมาวันนี้เราจะมาส่งพิซซ่ากัน ทำพิซซ่าแบบ วันนี้เราจะมาส่งพิซซ่าแบบหักโหม ไอเตี้ยมึงมาด้วยเหรอ
ใช่หนูชอบตาม เออหนู ขอรอรถสปาวก่อน ขอรอรถคันไหนสปามก่อน
ทำไมฉันรู้สึกการขับรถนี่มันจำเป็นต้องมีใบขับขี่ด้วย
ใช่ใบขับขี่
น้องๆคนไหนเห็นนี่ควรสมัครใบขับขี่ก่อนขับรถนะฮะ เพราะว่านี่มันเป็นหนึ่งในอะไรที่ยากมากเลยนะ ขนาดในเกมอะคิดดู ดิฟยังยากอะคิดดูไอ้เกมเปรตนี่มันดิฟยากมากอะ ไปกัน
อุ๊โอ๊ย
ไอ้เตี้ยตามมา
แป๊บนึงหนูขอขโมยรถเพื่อนก่อนอ่ะนั่นไงเจ๊
ไอ้เตี้ยไอ้ขี้ขโมยไอ้ปีศาจร้าย
หนูเจอรถมันสปาวแล้ว
อ่ะ เราจะส่งอาหารก่อน เอาน้ำไหมฮะ ว้าวขอบคุณมากเลย วัด
แล้ว
ว้าวขอบคุณมากเลยครับ โอ้ขอบคุณสำหรับพิซซ่าครับ
สวัสดี
ไงเตี้ย
หนูจะพาไปดูบ้าน
ไม่หรอกฉันไม่คิดว่าแกจะพาไปดูได้
บ้านหนูอยู่ใกล้ๆนี้
ช่างมึงสิโอ้ได้ตังค์ละ
หนูได้รับเงินเดือน
เช็คบิน
หนูได้
ได้รับเงินเดือนเยอะไหมล่ะแกนะ
รับ
ไม่น่าเราฉันหรอก
เยอะ ดูเงินเดือนหนู
โอ้สองพัน กูพันห้าสัตว์ อืม คุณลูกค้าครับ ว้าวขอบคุณสำหรับอาหารมากเลย What the fuck อ่า
นี่มันฝาแฝดบ้านออมนี่หว่า
เฮ้ยนี่มันบ้านแกนี่นะ
ใช่
ไอเตี้ยนี่มันบ้านแกไม่ใช่เหรอ
นี่บ้านบ้านหนู
ไอเตี้ย โอ้ขอบคุณสำหรับอาหารมากเลยครับท่านพี่
อย่าอีคุณผู้หญิง มือ มึงไม่มีสิทธิ์ขโมยรถกู
โอ้อีพวกขี้ขโมยรถอ่ะออมติดรถบ่
โอเค ติดรถไปด้วย
กระโดดขึ้นรถเลย
โอ้ย จะรีบไปอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้ขึ้น
กระโดดขึ้นสิ
ขึ้นแล้วอ่ะ
อ่ะไป
หนูมีพิซซ่าส่ง
อ่ะ ส่งมองนี่บ่ ส่ง
อืม
ว้าวพิซซ่า What the fuck เฮ้ยรถฉัน ไอปีศาจร้ายขี้ขโมย
หนูจะนั่งข้างหน้า
ไอ้ขี้ขโมย
หนูจะนั่งข้างหน้า งั้นหนูไปขนของดีกว่า
แล้วแต่แกเลย
เจอรถที่มันขโมยของเรา
คุณครับคุณครับ ว้าวขอบคุณมากเลย มันดีมาก
ได้รถคันนี้มาแบบเพื่อนเราแย่งรถเราไปเปลี่ยนสี โอ้ยเพื่อน
ลูกค้าครับลูกค้าครับ ว้าวอาหารของข้า ว้าว
นี่มันบ้านเรานี่หว่า
เพื่อนเพื่อน
อะไร
เพื่อน
อะไร
เพื่อนฉัน เมื่อกี้มีคนปลอมเป็นฉันหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
อืม
อยากมาบ้านหนูไหมล่ะ
อ้อหุบปากเถอะไอ้เตี้ย
อืม
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ว้าวโอ้ my god จะว่าไปหน้าคุณผู้หญิงคนนั้นทำให้ฉันรู้สึกแบบปวดฉี่ นะคุณผู้หญิงคนนั้นทำให้ฉันปวดฉี่ ไอ้เตี้ยไอ้เฮฟวี่เตี้ยไอ้อ้วน
หนูส่งพิซซ่า
โอ้ขอบคุณมากมันเร็วมากเลยล่ะ
ของหนูก็ส่งพิซซ่าได้ ไปเอาพิซซ่า ที่ร้านมาส่งดีกว่า อืมซิ่งไปเอาพิซซ่ามาส่ง
ลูกค้าครับ ว้าวขอบคุณมากเลย
โอ้ยชนกับร้านเข้า ไอ้ โอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปเอาวัตถุดิบเพิ่มแล้ว เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าของมันมีอะไรขาดเหลือไหม
หนูว่าสิ่งที่ขาดเหลือ น่าจะเป็น
ดูซิมีอะไรขาด แป้งแล้วก็ ฟอสซี่เหรอ
ต้องขาดแป้งเหรอ
ใช่เหมือนมันจะขาดแป้งนะ
หนูจะไปเอาแป้ง มาส่ง ที่ร้าน คนจดกล่องจดหมาย
รู้สึกมันจะต้องมีแป้งหน่อยนะ
พี่จะเอาแป้งไป
ต้องใส่แป้งแล้วก็ฟอสซี่อีก
หนูเห็นรถพี่ หนูกำลังจะเลี้ยวรถ หนูพาใครบางคนมาด้วย
โอ้พอเถอะ ใช่จะรำคาญเพื่อนใหม่ที่แกเอามาละ
มันติดรถมาเอง หนูขึ้นรถมา มันติดรถ
มึงก็ถีบหัวมันออกไปจากรถมึงสิ จะมาให้กูดูทำแมวอะไรล่ะ กำลังทำพิซซ่าอยู่เห็นนี่
มัน
กำลังจะเอาของไปส่งนี่เห็นไหม
ก็จะเอาของ
ช่วยมะเขืออะไรกูไหมล่ะ
มันจะช่วย
เปรตดิ ช่วยมะเขือเปรตอะไรกูไหม ไม่ เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเอ้ยเพื่อนเอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเฮ้ย ไอ้เพื่อนรูตูด
ฮัลโหลตูดหมา
เดี๋ยวฉันจะขี่รถ ปิกอัพใหญ่ๆตามมันไป เอ้ย เฮ้ยแกน่ะ เฮ้ย
ขอขี่รถตามไปดูก่อน
เฮ้ย
ขอขี่รถตามไปดู
มึงเห็นกูไหมเนี่ย อ้าวผักล่วงอีกไอ้ห่า กูมีความคิดแหละ ถ้าของกูไม่สามารถช่วยอะไรได้ กูก็จะขัดขวางมันแทน
ไปขัดขวางมันเลย แถมมันทิ้งของเรี่ยราดอีก
แย่แล้วฉันไม่สามารถขัดขวางไอ้เปรตนี่ได้ นี่มันรถแกไม่ใช่เหรอไอ้เตี้ย
รถหนูนั่นแหละ หนูเอาของมาส่ง ขอเลี้ยวรถก่อน ไม่งั้นเอาของไปส่งไม่ได้
เร็วๆไอ้รถคันใหญ่
จะมาแล้วเนี่ย
อย่าพึ่งสิไอ้เตี้ย รอให้อีกคนมาก่อนสิ เอ็มนี่เหมือนจะเลี้ยวรถไม่เป็นแฮะ
เราเลี้ยวเป็น
อ่าเร็วเร็วเร็วอ่านั่นแหละนั่นแหละ อ่าตืดตืด เท เทไปเลย อ่าเทไป เทไปเลยอ่ะ ไอเตี้ย มาได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวจะเอารถออกให้
ใครสักคนเอารถถอยหน่อยได้ไหม
มันมีอีกข้างหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อืม นี่ไงอีกข้างหนึ่ง
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเอาฉันรถเอารถออกให้อ่ะ
เออ
อ่ะเอารถออกให้ละ
อืม
ออกไปแม่งทะเลเลยสัตว์ อ่ะ
ถอยหลัง
อ่ะลงลงลง
ลงรถมาแล้ว
แล้วก็ คัดออก yes
อุ๊ย
โอเค เหมือนว่าจะเริ่ม พอประมาณแล้วแหละ
ขอไป
ต่อไปฉันจะไปดูในครัวซะหน่อยว่าที่นั่นมันยังมีอะไรดีไหม
นี่จะไปดูเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปดูแหละ ฉันเก่งนะฉันอย่าลืมลืมสิฉันเก่งนะ
ขอไปต้อนรับลูกค้าก่อน
Event work good มึงเติมจริงป่ะเหรออีดอก
มันต้องการ
สวัสดีเตี้ย
สวัสดี
สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าจะเอาเชี่ยอะไรดี
เอาพิซซ่านะ พิซซ่าหน้าชีสเขาต้องการพิซซ่า
ไปไกลๆได้แล้วอีควาย แม่งขี่รถหน้าเรือนกู พอเลยอะ ไม่ไปใช่ไหมอ้าวมึงอยากได้เชี่ยอะไรอ้าวอยากได้น้ำเปล่าไป
อ่ะ
เอาบักหำนี่มึงจะเอาเชี่ยอะไร นี่ดอก อืม
คุณต้องเอาอะไร คุณต้องการอะไร
เออ
น้ำ น้ำส้ม อ่ะเอาไป
คุณลูกค้าคนนี้ครับคุณลูกค้าอยากได้อะไรครับ คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าอยากได้แล้วครับ กูบอกว่าอย่ายืนหน้าเคาน์เตอร์ไอ้เชี่ย อ่าเอาพิซซ่าครับอ่าไปครับ ไอ้เปรตนี่อย่ายืนหน้าเคาน์เตอร์ กูบอกว่าอย่ายืนหน้าเคาน์เตอร์โว้ย
อ๋องวันนี้มีน้ำกินบ่
ไม่รู้สินี่มันร้านขายพิซซ่านะมันจะมีน้ำไม่แดกไหมโอ้ ใช่หัวอะไรคิดเนี่ยอ้าว มึงมันเชี่ยอะไรเนี่ยเออ โอ้ไอเตี้ยมันจะกินน้ำละ ได้แรงการเป็นพ่อครัวจังไรคิดเช่นมาแล้ว อ่า ต้องเอาพิซซ่าชีส วันนี้เราเราจะมา roleplay เป็นนักทำพิซซ่ามืออาชีพกัน
ห้องอ๋องเห็นออเดอร์บ่
อ่า เยี่ยม
แคชเชียร์คนเดียวทำงานไหว
อืม
ได้รับเงินเดือน
ฉันได้เงินเดือนเยอะอยู่นะ
ได้เงินเดือนด้วย
ไอเตี้ยมานี่สิเดี๋ยวฉันซื้ออะไรให้ ในความที่ฉันซื้อให้แกแล้วโดยใช้ Robux นี่แหละฉันจะเปิดของฉันเองมั่ง ใช่ไหม
ใช่
อืม เปิด
ตอบ
เปิดอ้าวแท่งเหล็ก เอามาให้พ่อมึงปีนเหรอ ไม่เอา เงินหมดตูดแล้ว เห็นไหมเนี่ย กล่องฟ้าอ่ากูได้เชี่ยอะไรเนี่ย ถังดับเพลิง
ทั้งดับเพลิงละ
เอามาตีหัวพ่อมึงเหรอ
ทั้งดับเพลิงก็ดีนะ
มา ไอเตี้ยมึงอยู่ไหน
อยู่นี่ข้างๆหัวมึงไง
ว้าว้าไฟไหม้ว้าว้าไฟไหม้ว้า
มีคนเล่นถังดับเพลิงเหมือนกัน
ว้า
เรื่องไรสาระเฮ้ยอ๋องหยาดห่างๆเข้ามา
ว้าปืน เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้รับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พี่มาทำอะไรเหรอครับพี่ชาย พี่ชายสุดหล่อ พี่ชายครับพี่ชายคิดพี่ชายคิดอะไรนานจังครับ พี่ชายต้องกินแต่ของอร่อยเท่านั้นนะครับ
อืมผีเข้าอ่ะ
พี่ชายครับอ้าขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณสำหรับ การสั่งพิซซ่าที่แสนแสนจะอร่อยสำหรับคุณ คุณผู้หญิงคนนั้นนะครับคุณผู้หญิงหน้าเถื่อ
อ๋อง อ๋องพี่พี่ชายเธอ ว่าหัน
คุณผู้หญิง
อ๋องดูพี่ชาย
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้น้องเปรตไปดูแลพี่เขาให้ดีล่ะถ้าทำให้ของเขาบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวกูจะฆ่ามึง
แต่ดูพี่
เฮ้ย ลูกออกมาทำไมเฮ้ย ลูกออกทำไม
ดู
กูบอกอย่าลูกออก
ดู ดูญาติห่างๆพี่
เอ้ยกูไม่ต้อนรับออกไป ลูกค้าคนนี้กูไม่ต้อนรับ รัสเซียเกินไป
เป็นคนรัสเซียแล้วนี่
ไม่ได้รัสเซียหรอกฉันรู้
โอ้ย มันติดอะไรเนี่ย
ปั๊บ
อ๋องหยาดห่างๆเข้าไปล่ะ
แกบริการเขาไม่ดีอ่ะ ของเขาก็เลยหนีไปแล้วฉันจะไล่แกออกฉันจะไปซื้อตำแหน่งแล้วก็ไล่แกออก เดินมาซื้อของ ไอ้เคียนี่ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่เสื้อผ้าโป๊นะมึงอะ
ไฮโป
โป๊
มึง
เอา อีลอนจอนมาที่ตัวที่สองแล้ว โป๊นะมึงอะ หยุดโป๊ได้แล้ว นี่ร้านอาหารนะเว้ยไม่ใช่ ร้านโรงแรมม่านรูด เออบักหำมึงใส่มิดชิดดีเนาะกูสิบริการให้มึงดีก็ได้ ปอฟ้าวสิบักห้านี่ไหม อืม อันนี้ เบคอนนายท่านเบคอนเห็นไหมนายท่านนายท่านของข้านายท่านเบคอนของข้า ท่านมาทำอะไรที่นี่หรือครับนายท่านเบคอน สั่งพิซซ่าไงเปรต รอสักหนึ่งวินะ อ่านี่ละกัน นายบริการฉันดีไหมฉันเป็นเบคอนแบบผิวเข้มแน่นอนครับ พร้อมตาย เร็วๆสิเว้ย ไปได้ละ ฉีดน้ำไล่มัน ไล่มันขับไล่ปีศาจปีกอสดีมัน กูไม่ได้เหยียดผิวนะ กูไม่ได้เหยียดผิวนะ กูบอกไว้ก่อน มึงเตี้ย ก็มึงเตี้ยแล้วดูจากลักษณะแล้วมึงผิวดำมากเลย แปลว่าของแกต้องไม่บริสุทธิ์ใจรุนแรง ฉันว่าฉันจะลาออกจากไอ้ที่พักเชียนี่แหละ น่ารำคาญว่ะ ไปแล้ว กูจะโดดลงมา แล้วกูจะฆ่าตัวตาย กูจะฆ่าตัวตาย และไม่มีใครสามารถห้ามกูได้ จะปีนขึ้นไปบนนี้อย่างนั้นก็กระโดดลงมา ลาก่อนโลกอันโหดร้ายว้า